สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะโยนนะคะ <coughs> คุณยายมีผ้าโยนค่ะ วันนี้คุณยายมีผ้าโยนนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ โยนแล้วนะคะ คุณยายโยนพิเศษจ้า ผ้าไหมมือสองนะคะ คุณยายมาโยนพิเศษนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ โยนพิเศษเจ็ดร้อยบาทจ้า หมายเลขเจ็ดนะคะ โยนพิเศษแล้วค่ะ อ่า ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ โยนพิเศษเจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าไหมมือสองค่ะ ราคาเก้าร้อยมาโยนเจ็ดร้อยบาทนะคะ หมายเลขเจ็ดโยนเจ็ดร้อยบาทจ้า เป็นลายโฮนนะคะ สวยนะคะโฮนประยุกต์ค่ะ เป็นราคาโยนพิเศษเจ็ดร้อยบาทค่ะ อ่าโยนพิเศษนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ราคาโยนพิเศษเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ โยนพิเศษจ้ะ นี่ก็โฮนอีกนะคะ ลายโฮนอีกนะคะ หมายเลขยี่สิบจ้า ราคาโยนพิเศษจ้ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เสียงแหบ ราคาโยนพิเศษเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะหมายเลขยี่สิบค่ะ ราคาโยนพิเศษเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้หมายเลขสิบสามค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นสีออกสีดำๆนะคะ ค่ะ เป็นสีดำค่ะ มันแดดมันส่อง ไม่ไหวแล้วแดด สีไม่เห็น สีดำนะคะนี่ค่ะ ราคาโยนพิเศษนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้า เป็นหมายเลขสิบสามนะคะ เป็นโทนสีดำๆเจ็ดร้อยบาทค่ะ เสียงก็ไม่ค่อยมี ค่ะพื้นนี้ก็เจ็ดร้อยบาทจ้า ช่องทางน้ำไหลค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์จ้ะ เป็นราคาพิเศษค่ะโยนพิเศษนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นราคาโยนพิเศษเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหมายเลขสามค่ะนี่ก็โยนพิเศษเจ็ดร้อยบาทนะคะ คุณยายจะอยู่กลางแก้งนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า สีไม่ค่อยโอเค หมายเลขสามค่ะ เป็นราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้า ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะหมายเลขเก้าค่ะ เป็นโยนพิเศษค่ะ ค่ะโยนพิเศษเจ็ดร้อยบาทจ้า หมายเลขเก้าค่ะ ค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะโยนพิเศษจ้ะ ลายสับปะรดนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทจ้า คุณยายเสียงแหบเมื่อเช้าก็เสียงออกหน่อย สายสายมาเสียงแห้ง ขอบคุณค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ คุณรักษาพระคุ้มครองค่ะคุณยายโยนผ้าพิเศษราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ